My stride.
เฮ้ยมันดูถูกเราเกินไปแล้วว่าอ๋อง เฮ้ยกูใกล้เกิด ของ ของกู
I steal ahead.
ของกูจะมาแล้ว รอก่อนรอกูออก
On the move.
บีเค บี ก่อนกำลังสูสีเลยเหี้ย แป๊บนึงอ๋องไอ้เหี้ยสูสี อยู่
Athwart my a paltry sum.
ไอ้เหี้ย
I run afoul.
เฮ้ยมันยืนทำอะไรนะ
You're safe.
ไปช่วยมันช่วยมัน
Tempt my blade, why don't you?
โอ้โหนี่อย่าม็อกกิ้งเจเลยมึง
โอ้กูนี่ม็อกกิ้งเจเลย
โอ้ยใช่นี่ไงกูอีกแล้วทำไมต้องกูวะ กูทำอะไรพวกมึงโอ้โหนี่ไง
กูนี่ม็อกกิ้งเจเลย
ม็อกกิ้งเจเลย
Here you die.
เอวิ่งเอวิ่งโอ้โห
เอ้ยแม่จ๋า แม่จ๋า
You're safe.
อ๋อ ก็สิ
โอ้วิ่งโคตรไวอ่ะแม่เจ ม็อกกิ้งเจ
ม็อกกิ้งเจ
ตาย
ไม่ดิฟหน่อยวะ
โอ้โห
ทำไมบางจังวะโอ้โหไม่ตาย
เกมนี่เกม
ใส่โคนออกใส่โคนโอ้โหยัง สวย
Your bottom tower is under attack.
ออง ตัน ตันโอ้โหอะไรมันโง่จังวะ
ไอ้สัตว์ม็อกกิ้งเจเหี้ย ม็อกกิ้งเจ
อ๋อ เฮ้ยโอ้โห
This form reveals but a fraction of my soul's malignancy.
ทีมเราเกิดแล้ว ฆ่ามันออกออกฆ่า
กล้าเหี้ยอะไรดูกูดิ ให้กูเป็นม็อกกิ้งเจ
The devil you know.
นี่อะม็อกกิ้งเจฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
Shrink when you see me.
แก กลายเป็นกบเป็นกบก็ไม่หวั่นนะครับ
Tis a long
เป็นกบโอ้โหไปไหนแล้ว กบโอ้โหไอ้กระจอกมากดูวะ
Now falls the dogma of the self-righteous.
คือความหวัง ของทีมอะออก แม่งเออ